ทั่วประเทศและก็นานาชาตินะครับ
พัทยาค่ะ สัญญาณนะคะเพลง ค่ะเป็นสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานเปิด เทศกาลสงกรานต์ ค่ะ ขบวนที่สวยงามนะคะที่ทาง สวนนงนุชพัทยาเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองที่ทุกท่านได้ชมนี้นะคะก็จะมานะคะแสนรู้นะคะก็จะยังอยู่กับเรานะคะเพื่อร่วมเล่นน้ำค่ะ แล้วนะคะน้องช้างก็จะเริ่มทา แป้งดินสอพองนะคะ ก็ปีปีเท่ากันเลยนะคะค่ะ และหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและก็แขกผู้มีเกียรติร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะในช่วงนี้ค่ะ กฤษณะคุณดิเรกนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะร่วมบันทึกภาพด้วยกันที่ด้านหน้าเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ขอพรนะคะ องค์แรกนะคะพระพุทธแก้วมรกตนะคะที่ทางสวนนงนุชได้อัญเชิญมาประดิษฐานนะคะเพื่อให้ก็เรียนเชิญนะคะผู้เกียรติทุกท่านนะคะในการสรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดทางใต้นะคะเราก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่กำลังใจให้กับน้องช้างเก้าเชือกนะคะที่จะมาร่วมสนุกพังกอย่าพังคริสต์มาสพังพิมทองและพังกุดตีนะคะน้องช้างมารอด้านหน้าเลยก็ได้นะคะประธานในพิธีนะคะคุณสารดาสรุดาวันนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่ง อ่าก็ส่งแล้วนะคะเชือกแรกนะคะ นะคะ กำลังรดน้ำนะคะสรงน้ำพระพุทธรูปทั้งเก้าวัดด้วยกันนะคะช้างเก้าเชือกของเรานะคะท่านประธานรอนิดนึงนะคะร้อนหน่อยนะคะตอนนี้พี่พี่สื่อถ่ายรูปกับช้างอยู่นะคะ อยู่นะคะท่านท่านให้พรไปก่อนเลยนะคะว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมีความสำราญในช่วงสงกรานต์นี้นะคะแล้วก็ขอให้มีความร่มเย็นนะคะอากาศหายร้อนนะคะแล้วก็ มีความค่ะ และสำหรับ งานเทศกาลดอกไม้บานสวนนงนุชพัทยานะคะในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะศูนย์นงนุชพัทยาขอกราบงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงและทีมช้างแสนรู้นะคะที่มาร่วมนะคะพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะแล้วก็พบกับความสนุกสนานได้อีกนะคะในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ที่ณที่สถานที่แห่งนี้นะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะขอส่งความสุขทุกท่านกับคำว่าสวัสดีค่ะ ค่ะพี่พี่สื่อคะเรียนเชิญที่ห้องอาหารพระพริมเลยนะคะ เรามีรถพาไปนะคะอยู่ด้านหน้า น้องช้างของเราเล่นน้ำแล้วนะคะตอนนี้ ไม่สนละค่ะฉันจะเล่นน้ำของฉันก่อนนะคะฉันร้อนเหลือเกินนะคะ
ครับสำหรับในปีนี้เราก็ยังยืนยันที่คอนเซปต์เดิมนะครับก็คือ เทศกาลมหาสงกรานต์ดอกไม้บานที่สวนนงนุช นะครับโดยเฉพาะสวนสวยๆถ้านักท่องเที่ยวผ่านเข้ามานะครับจะพบกับดอกไม้ที่เบ่งบานไปทั่วสวนเลยนะครับส่วนกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรานำน้องช้าง สี่สิบ เชือกมาเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งให้ความสนุกสนานนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเรามีรวมทั้งการพ่นน้ำเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็ใช้ปืนฉีดนะครับเราจะสังเกตว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับในส่วน กิจกรรมอื่นๆก็มีอย่างเช่นสรงน้ำพระเก้าวัดนะครับซึ่งผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวก็สามารถที่จะสรงน้ำพระทั้งเก้าวัดในในที่เดียวกันเลยถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตในเทศกาลที่เราเรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับสำหรับวันเวลาก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามวันนี้นะครับถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับเป็นเราเรียกว่าฤดูหรือเทศกาลหรือสัปดาห์แห่งมหาสงกรานต์ที่สวนนงนุชพัทยา นักท่องเที่ยวตอนนี้ทราบอย่างชาวจีนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเหมาลำเป็นชาร์เตอร์เข้ามาเที่ยวที่พัทยาแล้วก็มาที่สวนนงนุชพัทยามาเล่นน้ำกับน้องช้างซึ่งคาดว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์จำนวนที่เพิ่มขึ้นในปีนี้นะครับ
ซึ่งในนามของคนไทยทั่วประเทศไทยเลยผมคนหนึ่งที่มาเที่ยวสวนนงนุชเป็นประจำทุกๆปีช่วงเทศกาลอย่างนี้นะครับได้เห็นน้องช้างซึ่งทางสวนนงนุชเนี่ยเขาได้จัดพิธีสงกรานต์อย่างอย่างงดงามมากซึ่งรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้มาทุกๆปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสวนสวนนงนุชทั้งหมดเนี่ยครับ ทาง ทางสวนนงนุชได้ปรับปรุงแล้วก็มีอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ สร้างความประทับใจกับชาวโลกทั่วโลกเลยว่าเป็นจัดกันสวนที่สวยที่สุดในโลกครับนี่คือความประทับใจของคนไทยคนหนึ่ง ต้องขอขอบคุณสวนนงนุชที่ให้ ความรู้เกี่ยวกับดอกไม้ต้นไม้ต่างๆให้ดังกระฉ่อนไปถึงทั่วโลกนี่คือความประทับใจผมในนามของคนไทยคนหนึ่งครับ